สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์สบายๆประมาณคันปากอยากเล่าซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ตรงกับฉบับประจำวันที่ 5 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับวันนี้ให้หัวข้อว่าอย่างนี้ครับว่าเรียก ท่านรัฐมนตรี จะหมายถึงใครเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยทำเนียบรัฐบาลคึกคักแน่ๆครับเพราะว่าต้องต้อนรับรัฐมนตรีป้ายแดงโดยเฉพาะ ธนกรวังบุญคงชนะซึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับที่เคยเห็นเดินอยู่เคียงข้างนายกบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตั้งแต่ก่อนเข้ามาทำหน้าที่เป็นโฆษกรัฐบาลจนกระทั่งเป็นสสก็ยังไม่เห็นหน้ากันอยู่บ่อยๆนะครับ ล่าสุดครับได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีตามคาดไปซะละเรียกว่าในช่วงเวลาแค่ปีกว่าๆเนี่ยสามารถที่จะก้าวผ่านขึ้นมาได้ถึง3หน้าที่สำคัญสำคัญ ด้วยความที่ได้รับความไว้วางใจจากลุงตู่นะครับที่เห็นความสามารถในทุกหน้าที่และก็ทุกบทบาทที่ได้รับมอบหมายด้วย บวกกับรัฐมนตรีแด๊กคนเนี้ยสายบู๊สายลุยพอตัวทีเดียวนะครับ เรื่องการทำงานเรื่องการตอบโต้ประเด็นทางการเมืองสมกับที่เป็นคนเกิดปีฉลูหรือว่าปีบัวที่พร้อมชนเพื่อนายกลุงตู่ได้ตลอดจนขึ้นแท่นเป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ไปอีกคนหนึ่งนะครับ รัฐมนตรีแด๊กเนี่ยได้เข้าปฏิบัติหน้าที่ ที่ทำเนียบรัฐบาลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับที่ห้องทำงานชั้น 4 ตึกบัญชาการ 2 ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยังเอาฤกษ์เอาชัยนำพวงมาลัยและก็ของไหว้เข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาล ศาลพระพรหมบนตึกไทยคู่ฟ้าศาลพระภูมิและก็ศาลตายายก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติงานเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ และพร้อมกันนี้ครับยังมีสสใต้ซึ่งเป็นคนสนิทจากพรรคพลังประชารัฐมาร่วมแสดงความยินดีและก็ส่งถึงห้องทำงานด้วยนะครับทั้งศาสตราศรีปานสสสงขลา ทั้งพยมพรหมเพชรสสสงขลาอรุณสวัสดีสสสงขลาและก็อาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณสสนครศรีธรรมราช แต่บุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้ก่อนที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ รัฐมนตรีแด๊กคนนี้แหละครับได้เข้าไปขอบคุณนายกลุงตู่ที่ให้โอกาสได้เข้ามาทำหน้าที่ในครั้งนี้ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยังได้โพสต์ภาพคู่นายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับข้อความดังต่อไปนี้ครับ ข้อความบอกว่ากราบขอบคุณท่านนายก ที่มอบความไว้วางใจให้ผม ให้โอกาสผมเข้าไปทำหน้าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านนายกให้พรขอให้ตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มความสามารถ ยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง นี่แหละครับนอกจากคำอวยพรแล้วเนี่ยนะครับนายกลุงตู่ยังอารมณ์ดีแล้วก็พูดหยอกล้อกับรัฐมนตรีแด๊กด้วยนะครับบอกว่า ต่อไปนี้นี่เรียกแด๊กเฉยๆนี่ไม่ได้แล้วสินะ ต้องเรียกท่านรัฐมนตรีแล้วสินะก็เล่นเอาเจ้าตัวนี่ยิ้มแก้มปริในความเมตตาของนายกลุงตู่นั่นแหละครับ แม่ ถ้าจะให้สมฐานะเนี่ย จากนี้ไปก็ต้องเรียกท่านรัฐมนตรีแล้วล่ะครับ